สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกคนเนาะวันนี้เราก็มาเจอกันอีกเช่นเคยสำหรับช่องสูตรหวย 59 วันนี้ก็เราจะมาสรุปในแนวทาง บนประจำงวดวันที่ 30 ธันวา 2566 เนาะหลังจากที่เราได้ลงสูตรให้ท่านผู้ชมได้ดูไปเนาะจะเป็น สูตรก็จะมีตั้งแต่เลขเด่นบนล่างเนาะอาจจะเป็นวิ่งตัวเดียวเนาะก็ วันนี้ก็จะมาสรุปให้ท่านผู้ชมได้ดูกันอะแต่ว่า ก่อนที่เราจะไปสรุปก็เดี๋ยวมาดูก่อนว่า เลขทั้งหมดที่ทางช่องเราได้ลงไปเนาะก็ ในตรงนี้ก็จะเป็นเลขทั้งหมด 13 สูตร แต่ว่าของเราก็ไม่ได้ลงให้ดูหมดเนาะเพราะว่ามันน่าจะเยอะเกิน แล้วก็มัน อาจจะไม่ทันสำหรับในงวดนี้เนาะเพราะว่างวดนี้ก็ออกวันที่ 30 ก็เลยให้ลงให้เป็นบางส่วน แต่ว่าเราก็จะรวบรวมเลขเด่นทั้งหมดที่เรามีเนาะก็จะเป็น 13 สูตรก็อยู่ในช่องนี้ แล้วก็ เรามาเทียบให้ท่านผู้ชมได้ดูก็ ส่วนมากเนาะอันนี้ ก็จะเป็นเลข 1 รวมทั้งหมด 13 สูตร เลข 1 มาทั้งหมด 8 สูตรเนาะ8 สูตร ก็เลข 1 ในงวด 30 ธันวานี้ก็ให้อยู่ในอันดับ 1 ไป แล้วก็ส่วน อันดับ 2 ก็จะเป็นเลข 4 แล้วก็เลข 5 เนาะที่ 13 สูตรมาทั้งหมด 5 สูตรเนาะ5 สูตร แล้วก็อันดับที่ 3 ก็จะเป็นเลข 7 ซึ่ง 13 สูตรก็มาอยู่4 สูตร แล้วก็อันดับที่ 4 ก็จะเป็นเลข 2 เลข 6 เลข 9 เนาะที่มา13 สูตรมาแค่ 3 สูตรเนาะก็ มาดูกันว่า งวดวันที่ 30 ธันวานี้จะมีมาให้เห็นไหมสำหรับเลข 1 ของเราเนาะที่รวบรวมแล้วมีชนเยอะสุดคือ 8 สูตรอ่ะก็ เดี๋ยวเรามาเริ่ม กันเลย สำหรับสูตรนี้นี่ท่านผู้ชมสูตรนี้ที่เป็นสูตรเดิมของเราก็ช่องนี้ให้เป็นหลักร้อยเหมือนเดิม ช่องนี้ให้ เดิมก็จะเป็นหลักสิบหลักหน่วยเนาะก็มันจะมีอยู่งวดหนึ่งที่ ออกมา 951สำหรับงวดนี้ออก 951 เลข เลข 5 ของเราก็ไปอยู่ที่หลักหน่วย ดังนั้นเราจะให้สูตรนี้เป็นได้ทั้งหลัก 10 และหลักหน่วยเนาะเพราะว่า งวดนี้ ที่เราให้ไปที่จับคู่แล้วมันจะอยู่ที่ 15 แต่มันออกที่ 51 เราก็เลยให้ 2 สูตรนี้เป็นได้ทั้งหลัก 10 แล้วก็หลักหน่วยเนาะ แล้วก็ สำหรับสูตรนี้ก็คือ เข้ามาแล้วก็ทั้งหมด 12 งวดติดเนาะถ้ารวมๆแล้วงวดล่าสุดก็ออกอยู่ที่57 757 สูตรของเราก็เข้าที่ เลข 7 ในสูตรนี้ก็เข้าทั้งเลข 7 แล้วก็เลข 5 เนาะ ก็เข้าไป แล้วก็ หลักร้อยก็เข้าที่เลข 7สำหรับ งวดประจำวันที่ 30 ธันวานี้หลักร้อยของเราได้ 0 1 4 7 9 แต่เราจะตัดเลข 1 ออกเพราะว่า1กับเลข 1 กับเลข 3อย่างที่บอกไปจะไม่เคยมาในหลักร้อยประจำปี 2566 เลยดังนั้นก็เลยตัด 1 ออก แล้วก็ ถ้าจะ ความเป็นไปได้ในงวดนี้อีก 0 ในสูตรก็ไม่เห็นมีมาเลยมีมาอยู่แค่สูตรเดียว ดังนั้น ความเป็นไปได้ของ งวด 30 ธันวานี้0ก็คงไม่มาให้เห็นในหลัก ร้อยแน่ๆเนาะดังนั้นก็จะเหลือแค่ 3 ตัวนี้ 4 7 9 ในหลักร้อย ส่วนสูตรนี้เทียบชนแล้วก็จะได้เด่นอยู่ที่เลข 9 รองอยู่ที่ 4 5 7 1 แต่ว่าเราจะเอา 2 สูตรนี้มาจับคู่กัน แล้วก็จะไปเทียบชน กับ สูตร 5 เซียนของเราเนาะ เดี๋ยวเราจะเทียบชนไปเลย ก็จะเป็น 41 อันนี้ให้กลับด้วยแต่ว่าเราจะทำเป็นตรงๆให้ก่อน 41 48 45 42 49อันนี้ก็ต้องเป็น 5ตัวสุดท้ายเลข 1 สองสูตรนี้จับประกบคู่กันแล้วก็จะได้เยอะตัวหน่อย แต่ว่าเราจะเอาไปเทียบชนกับสูตร 5 สูตร สูตร 5 เซียนของเราเนาะ ก็เดี๋ยวเรามาดูสูตร 5 เซียนกันเลย อันนี้จะเป็นสูตร 5 เซียนของเรา งวดล่าสุดออก 757 นะ ที่เทียบชนกันแล้วเราก็เข้าไปที่เลข 7 แต่ถ้าเอาเลขที่เทียบชนแล้วก็ไปจับคู่ในทั้งหมด 5 สูตร ก็จะเข้าอยู่ที่ 75 ที่ตรงกับสูตรนี้ แล้วก็สูตรนี้เราทำมาแล้วทั้งหมดนี่ 5 สูตรนี้ เทียบชนแล้วมีเลข 1 เลข 5 เลข 4 ซึ่งเลข 1 ก็เด่นในสูตร 5 เซียนของเรา ซึ่งก็ตรงกับเลขที่เราเทียบของ 13 สูตรเนาะ ที่ว่าเป็นเลข 1 ที่จะมาแรงในงวดนี้ เราจะให้อยู่ที่เลข 1 แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาทั้งหมดนี้มาจับคู่กัน ก็จะเป็นสูตร 5 เซียน เราก็จะเอา 1 เป็น 10 11 12 15 14 16 19 14 13 13 อีกตัวหนึ่ง ตัวสุดท้ายคือเลข 4 ถ้าเน้นก็จะเป็นแถวนี้สำหรับ 5 เซียน เพราะว่าเด่นอยู่ที่เลข 1 ก็เป็นอันจับคู่กันเรียบร้อย แล้วก็เราจะมาเทียบชนสำหรับช่องนี้กับช่องนี้ว่าจะชนกันที่เลขอะไรบ้าง ตัวที่ 1 1441 มีไหม มีก็วงไป 48 48 มีไหม ไม่มี 45 มีไหม 45 มี 45 54 42 42 มีไหม ไม่มี อ่ะ อันนี้น่าจะเขียนผิด อันนี้ต้องเป็นเลข 4 แถวนี้เป็นเลข 4 เพราะแถวนี้เป็นเลข 5 แล้ว อ่ะ 42 อันนี้ก็ซ้ำกันกับชุดนี้ 42 มี 49 49 51 58 58 ในชุดนี้ไม่มี ตัดทิ้ง 55 มี 52 มี 59 มี 53 53 ไม่มี 56 ไม่มี 51 ก็มี 50 ไม่มี 71 71 อันนี้หลัก 7 ไม่มี ดังนั้นเราจะตัด 7 ทิ้งให้หมด 9 91 91 มี อันนี้ต้องเป็น 11 98 98 ไม่มี 95 ก็ซ้ำกัน 92 92 ไม่มี 99 ไม่มี 11 มี 18 18 ไม่มี 15 มี 12 19 10 อันนี้ไม่มี 40 อันนี้ซ้ำกัน 45 49 อ่ะ ดูน่าจะ อันนี้ไปหน่อย เดี๋ยวจะสรุปชนให้ ในสองสูตรนี้ก็จะเป็น 41 คู่ที่ 1 41 45 42 49 51 55 52 59 แล้วก็ 91 95 ซ้ำ 11 15 มีแล้ว 12 อ่ะ ก็จะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11 คู่ สรุป 11 คู่ เราก็ได้เป็นชุดสรุปแล้ว 11 คู่ สรุป 30 ธันวาคมนี้ได้อยู่ที่ 41 อันนี้ให้กลับด้วยเนาะ กลับด้วย 41 45 42 49 51 55 52 59 91 11 แล้วก็ 12 อ่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 คู่ 11 คู่ ถ้าเด่นในงวดนี้ก็เด่นอยู่ที่เลข 1 ส่วนรองเราก็ให้ 4 กับ 5 ไป ถ้าจะเน้น ถ้าจะเน้นก็เน้นอยู่ที่ 4114 5445 เน้นอยู่สองคู่นี้ 41145 4114 5115 ถ้าเลขสามตัว สามตัวก็ให้เน้นอยู่ที่ 741 941 714 914 ชุดสามตัวก็ 741 714 715 751 941 915 941 914 แล้วก็ 915 951 อันนี้เป็นชุดสามตัว หลักร้อย หลักร้อยของเราห้าตัวตัดแล้ว อันนี้ร้อย ก็จะเหลือ 479 แต่จะเน้นอยู่ที่ 7 กับ 9 สองตัวนี้ เพราะว่า 4 ก็ไปเข้าในชุดนี้แล้วเนาะ ถ้าจะมาก็น่าจะเป็น 414 441 อะไรประมาณนี้ แล้วก็ 451 415 โอเค ก็ให้ท่านผู้ชมได้ไปเสี่ยงโชคกันดูเนาะ แล้วก็ขอให้ท่านผู้ชมเนาะได้มีโชค แล้วก็ได้มีเงินได้ไปเที่ยวปีใหม่กันเนาะ ก็สุดท้ายนี้แล้วก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมเนาะ ที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้ท่านผู้ชมโชคดี รวยๆ ถูกหวยกันทุกคน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ